โบนัสไบนารี่ โบนัสไบนารี่ถือเป็นโบนัสการสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยการคำนวณจากยอดคงเหลือสูงสุดถึง 1 ต่อ 3 เท่า คุณสมบัติ คุณจะต้องมีการแนะนำตรงอย่างน้อย 2 สมาชิก นั่นก็คือ ซ้าย 1 และขวา 1 ซึ่งระบบของ Crowd1 จะนับคะแนนรวมให้ทั้งสองฝั่ง โดย 10 คะแนนจะได้รับโบนัสเท่ากับ 1 ยูโรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณมีการแนะนำ White Package คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัส เริ่มต้นที่ 18 ยูโร จนถึง 36 ยูโร คุณมีการแนะนำ Black Package คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัส เริ่มต้นที่ 54 ยูโร จนถึง 108 ยูโร คุณมีการแนะนำ Gold Package คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัส เริ่มต้นที่ 144 ยูโร จนถึง 288 ยูโร และถ้าหากตัวคุณสามารถแนะนำไทเทเนียมแพ็กเกจเข้ามา คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัส เริ่มต้นที่ 450 ยูโร จนถึง 900 ยูโรเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ 3 ตัวอย่างการคำนวณโบนัสเข้าไบนารี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณโบนัสที่นี่นะคะ ตัวอย่างวิธีการคำนวณโบนัสในรูปแบบที่ 1 แบบ 1 ต่อ 1 ค่ะ เมื่อคุณสมัครเข้ามาในระบบของ Crowd1 และอัปเกรดแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว คุณมีการแนะนำสมาชิก White Package เข้ามา ซ้าย 1 ขวา 1 White Package จะมีคะแนนอยู่ที่ 90 คะแนนนะคะ ถ้าหากเป็น Binary ที่อื่นค่ะ เขาจะนำคะแนนอ่อนมา balance แข็ง แล้วคิดคะแนนแค่ฝั่งเดียวให้คุณ คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัสเพียงแค่ 9 ยูโรเท่านั้น แต่ระบบการคำนวณโบนัสที่นี่นะคะ จะนำคะแนนซ้ายและขวามาบวกกัน นั่นก็คือนำ 90 คะแนนมาบวก 90 คะแนน รวมกันจะเท่ากับ 180 คะแนน คูณ 10% คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัสเท่ากับ 18 ยูโรค่ะ ตัวอย่างในรูปแบบที่ 2 แบบ 1 ต่อ 2 นะคะ ตัวคุณมีการแนะนำ White Package เข้ามาฝั่งขวา 2 แพ็กเกจ และแนะนำ White Package เข้ามาฝั่งซ้ายอีก 1 แพ็กเกจ ระบบจะคำนวณโบนัสโดยนำคะแนนฝั่งขวามารวมกัน แล้วบวกกับคะแนนฝั่งซ้าย นั่นก็คือนำ 90 คะแนน บวก 2 คูณ 90 คะแนน รวมกันเท่ากับ 270 คะแนน คูณ 10% คุณมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสเท่ากับ 27 ยูโรค่ะ ตัวอย่างในรูปแบบที่ 3 แบบ 1 ต่อ 3 นะคะ ตัวคุณมีการแนะนำ White Package เข้ามาฝั่งขวา 3 แพ็กเกจก่อน และนำ White Package เข้ามาฝั่งซ้ายอีก 1 แพ็กเกจ ระบบจะคำนวณโบนัสโดยนำคะแนนฝั่งขวามารวมกัน แล้วบวกกับฝั่งซ้าย นั่นก็คือนำ 90 คะแนน บวก 90 คะแนนคูณ 3 เท่ากับ 360 คะแนน คูณ 10% คุณมีโอกาสจะได้รับโบนัสสูงสุดถึง 36 ยูโรค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างการคำนวณโบนัสไบนารี่ที่นี่นะคะ ตัวอย่างการคำนวณโบนัสจากการบริหารทีมไบนารี่ 1:3 หากคุณมีคะแนน 10,000 คะแนนในทีมที่มีคะแนนมากกว่า และมีสมาชิกใหม่เป็นไทเทเนียมแพ็กเกจเข้ามาอยู่ที่ 2,250 คะแนน เข้าร่วมทีมที่มีคะแนนน้อยกว่าของคุณ คุณจะได้รับการนับคะแนน 6,750 คะแนน จากทีมที่มีคะแนนมากกว่า มารวมนับกัน คะแนนทั้งหมดจะเป็น 9,000 คะแนน ซึ่งจะจ่ายเป็นโบนัสได้สูงถึง 900 ยูโร ต่อรอบการคำนวณค่ะ และคะแนนที่เหลือไม่ได้ล้างทิ้งไปไหนนะคะ คะแนนที่เหลืออีก 3,250 คะแนน เขาก็จะเก็บไว้ให้ในการคิดค่าคอมมิชชั่นในรอบ cycle ถัดไป หรือวินาทีถัดไปที่คุณมีคะแนนฝั่งน้อยมาลงค่ะ รายได้จากการจับคู่จ่ายไม่จำกัดรอบการคำนวณต่อวัน แต่มีเพดานการรับรายได้รายสัปดาห์นะคะ
คราววัน Impossible is nothing ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้